สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่นะครับ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่าน นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับ ไม้ส้าวต่อนกพี่น้องครับ ซึ่ง ยี่ห้อนี้นะครับ ท่านก็คงจะรู้จักดี นะครับ วันนี้นะครับทางบริษัท นะครับยักษ์ใหญ่นะครับได้ ปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบ นะครับของไม้ส้าว นะครับ ซึ่งยี่ห้อนั้นท่านน่าจะรู้จักดีก็คือยี่ห้อของ BlueStorm นะครับ ซึ่งหลายท่านก็เป็นแฟนคลับตัวยงนะครับของยี่ห้อนี้ นะครับ หลังจากที่ ได้มีการนะครับผมปรับเปลี่ยนนะครับ มาแบบใหม่นั้นนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับพี่น้องครับ นี่คือ หน้าตา นะครับของ ไม้ส้าวนะครับที่ ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ จะ ปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปดูตรงยี่ห้อครับผมยี่ห้อนี้ก็BlueStorm นะครับ แล้วก็มีภาษาไทย นะครับ เป็น คำว่านะครับไม้ส้าวต่อนก นะครับ แล้วก็ มีโลโก้อีกอันหนึ่งก็คือ ติดไว้ก็คือของแท้นะครับ ของแท้ นะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับคันนะครับ ก็คันนี้ที่ท่านเห็นนี้ก็คือ เป็นคัน 10 เมตรนะครับ ซึ่งบริษัท เนี่ยนะครับทำทดลองมาก่อนนะครับ มาใช้ก่อน 10 เมตรนะครับ ซึ่ง 12 เมตรนั้นยังไม่ได้ทำออกมานะครับ ตอนนี้ก็ อัปเดตนะครับออกมาใหม่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ มี ให้พี่น้องได้ทดลองแล้วนะครับ ก็มาดูครับสิ่งที่ พัฒนาขึ้นนะครับของ ไม้ส้าวนะครับ ก็คือ มาดูที่ก้นนะครับ ก้นของไม้ส้าว นะครับ ทางบริษัทนี่ทาง เฮียเขาบอกว่านะครับ ก็คือก้นนะครับ ก้นของไม้ส้าวนี่ จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะเป็นอลูมิเนียม นะครับ ซึ่งแต่ก่อนของ BlueStorm นี่ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นยางเฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ ได้ พบนะครับว่าพี่น้องนะครับความต้องการเนี่ยก็คืออยากให้ก้นตรงนี้นะครับมีความคงทนนะครับแข็งแรงขึ้น นะครับทางบริษัทนะครับ BlueStorm นี่ก็เลยเปลี่ยนนะครับจากพลาสติกนะครับกลายเป็นอลูมิเนียมไปเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นการ ดัดแปลงนะครับรูปแบบโฉมใหม่เลยนะครับเพราะว่าพี่น้องที่ใช้นะครับที่ เป็นแฟนคลับของ BlueStorm นี่จะรู้ดีนะครับเวลา ท่านใช้เนี่ย นะครับ บางทีมันหลุดอย่างเงี้ยครับคือปัญหามันเกิดนะครับ ทาง ร้านทางบริษัทก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่เลยทีนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับอย่างหนาอย่างแข็งเลย นะครับ ต่อไปนะครับอันที่ปรับเปลี่ยนต่อไปนะครับ ส้าวนะครับ10 เมตรนะครับ10 เมตรทีเนี้ย ถ้าเป็นตัวเดิมนะครับ10 เมตรนี้จะต้องเอาออก2 เมตรนะครับเหลือแค่8 เมตรนะครับส่วน BlueStorm ตัวใหม่นี้นะครับ จะใช้ได้ทั้ง10 เมตรเลยครับพี่น้องครับ ซึ่งปรับเปลี่ยนนะครับใหม่เลยนะครับ ส่วนที่ล็อกนะครับก็ขอบนะครับขอบของแต่ละเมตรของแต่ละท่อนนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียม นะครับเหมือนเดิม นะครับแต่ที่แปลกไปก็คือใช้ได้จริงนะครับ10 เมตรนะครับสำหรับ รุ่นใหม่ นะครับก็ ต้องทดลองดูครับพี่น้องครับว่า จะเป็นอย่างไร ส่วนที่ปรับเปลี่ยนอีกนะครับก็คือตรงฝานะครับฝาปิดนะครับของ ก้นไม้ส้าวนะครับนอกจากทำจากอลูมิเนียมแล้วนะครับก็ยังมีนะครับที่ห้อยนะครับเกี่ยวกับ ตะปูอย่างเงี้ยนะครับเพื่อ เป็นการ เก็บนะครับได้ง่ายนะครับห้อยมีห่วงให้อย่างดีนะครับห่วงนั้นทำจากเหล็กนะครับทำจากเหล็ก อย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับ ก้นนะครับส่วน action นะครับ action นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ action ก็อยู่ที่30นะครับ30 50นะครับซึ่ง10 เมตรตัวเดิมก็เป็น30 50นะครับแต่ ใช้ได้จริงนะครับตัวเดิมใช้ได้จริง8เมตรนะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับใช้ได้จริง10เมตรนะครับต้องมาลุ้นว่าจะ เพิ่มนะครับความหนาความ เหนียวความแข็งนะครับให้กับ ส้าวรุ่นนี้อย่างไรนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทก็ ส่งมาให้ผมนะครับส่งมาให้ผม1ไม้นะครับผมส่งมาให้ นะครับผมก็จะต้อง ลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับไม้ส้าว นะครับ รุ่นใหม่นะครับของ บริษัท BlueStorm นะครับซึ่งตอนนี้มีของแค่10 เมตรนะครับพี่น้องครับแล้วมีแค่300 อันเท่านั้น นะครับที่ ร้านนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ให้นะครับสำหรับ ร้านนะครับของท่านนะครับ ก็ ต้องทดลองดูครับพี่น้องครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับไม้ส้าวตัวใหม่นี้นะครับว่าจะตอบโจทย์นะครับให้กับพี่น้องนะครับที่ใช้ไม้ส้าวนั้น เป็นอย่างไรนะครับก็ต้องลองทดลองดูนะครับซึ่ง ทางบริษัทนั้นก็ได้ปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับก็ได้คำติชมนะครับ จากพี่น้องนะครับที่ ต่อนกเขานะครับนำไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับ ให้ดีมากขึ้นนะครับเพื่อตอบโจทย์นะครับให้กับทีมงานนะครับ ชาวนกเขาเรา นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็ถือว่า ผมมาทำคลิปนะครับให้ดูก่อนนะครับส่วนของจริงนะครับของจริงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวของมาถึงนะครับผมก็จะ มาทดลองนะครับเปรียบเทียบ นะครับกับตัวเดิมนะครับที่ทำมา10 เมตรเนี่ยนะครับจะแตกต่างกันอย่างไร นะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ